ตัวไหนชัดกว่ากันระหว่างกล้องระบบ AHD หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี กับ AHD เจ็ดศูนย์สองศูนย์ พี มาดูกัน สวัสดีครับ itdiy ครับ คลิปที่แล้วนะครับผมผมก็ทำคลิปเกี่ยวกับ test กล้องนะครับผมโดยเทียบกัน สอง ตัวนะครับผมระบบ AHD เจ็ดร้อยยี่สิบ พี กับตัว ซี วี บี เอส นะครับผมก็ใครที่ต้องการที่จะดูนะครับผมก็ผมจะขึ้นลิงก์ไว้มุมจอขวาด้านบนนะครับผมก็เข้าไปดูกันได้นะครับ ส่วนวันนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวกล้องแบบ หนึ่งพันแปดสิบ พี กับตัว เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับผมด้าน ด้านตัวนี้นะครับผมที่เขียนด้านบนนะครับผมสกรีนไว้ว่า หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นตัว เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ลักษณะภายนอกนะครับผมตัว หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ตัวเลนส์นะครับผมจะใหญ่กว่าตัว เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นิดนึงนะครับผม ก็ถือว่าพอสมควรนะครับใหญ่กว่าพอสมควรอยู่ แล้วก็ตัวกรอบตัวเคสนะครับผมของ หนึ่งพันแปดสิบ พี จะใหญ่กว่าตัว เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ใหญ่กว่าหน่อยนึงนะครับผม นี่นะครับลักษณะภายนอกมันรูปทรงคล้ายกันนะครับผมแต่ว่าตัว หนึ่งพันแปดสิบ พี นี้จะใหญ่กว่านะครับ โอเคครับผมมา test กันก่อนนะครับผมแล้วผมจะเริ่มจาก หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวตามด้วยตัว เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ต่อสายสัญญาณนะครับ แล้วก็เข้ากล้อง อ่ะนี่นะครับผมตัว หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับผมภาพที่กล้องนะครับผมกล้องมันจ้าเกินไปนะครับผมผมเลยลดค่า F ของกล้องลงนะครับผมเพื่อที่จะให้ดูที่หน้าจอตัวนี้นะครับผมสว่างขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเป็นตัวรีโมทแอร์นะครับผม หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับผมดูแล้วปาก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าเป็นตัวนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวให้อ่านตัวเป็นกล้อง นี่นะครับตัวอักษรนี่นะครับผมก็ลักษณะประมาณนี้นะครับผม ที่จอเนี่ยผมรู้สึกมันจะ ผมว่าสัญญาณภาพมันเป็น ลักษณะเป็นเส้นวิ่งๆนะครับ มัน มันเหมือนไม่เคลียร์เท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวผม อาจจะเป็นตัวนี้นะครับผมตัวสายสัญญาณนี้ครับผมเพราะว่ามันขดกันอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนนะครับผมเป็นสาย อาร์ ซี เอ ธรรมดาดูนะครับ ผมจะใช้ นี่นะครับผมสายสั้นๆนะครับผมเป็น อาร์ ซี เอ ธรรมดานะครับผม ลองดูนะครับ อ่านี่นะครับผมภาพ เคลียร์ขึ้นเลยนะครับผม ที่เมื่อกี้มันเป็นเส้น เต็มจอเลยนะครับทั่วทั้งจอเลยนะครับผมก็เป็นเส้นวิ่ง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 อยู่ แต่ผมไม่แน่ใจว่าในกล้องเห็นไหมนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูอีกที อันนี้เป็น นี่นะครับภาพ ที่ได้นะครับผม ประมาณนี้ รีโมทแอร์นะครับ แบบนี้นะครับผมแล้วก็ ตัวนี้เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับแล้วก็เดี๋ยว หนังสือนี้อีกทีหนึ่ง นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะต่อตัว อ่า เจ็ดสองศูนย์ พี นะครับผม ดูว่าภาพที่ได้มันจะต่างกันเยอะไหมนะครับ โอเคครับผม นี่นะครับ อันนี้ภาพที่ได้จากตัว เจ็ดสองศูนย์ พี นะครับผม ถ้าดูตรงนี้นะครับผมลักษณะ ภาพ ชัดนะครับผม ชัดพอสมควรแต่ก็ ที่ใน ที่หน้าจอตรงนี้นะครับผมถ้าผมเทียบกับเมื่อกี้นะครับผมตัวจอ ตัวภาพที่ได้นะครับมันจะรู้สึกไม่ใช่รู้สึกหรอกครับ มัน มันมีน้อยเยอะนะครับผมก็คือเป็นจุดขาวๆเต็มจอเลยนะครับผม นี่ประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวเทียบกับตัวนี้อีกทีหนึ่ง นี่นะครับประมาณนี้ เจ็ดสองศูนย์ พี ก็ถือว่าชัดนะครับผมอันนี้ถือว่าชัดแล้วนะครับผมแต่ว่าภาพความนวลความสวยของตัว หนึ่งพันแปดสิบ พี นี่ดีกว่านะครับผมสวยกว่าคมกว่านะครับผมเดี๋ยวผมต่อ หนึ่งพันแปดสิบ พี อีกรอบนะครับผม นี่นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี ของจริงนะครับผมสวยกว่าเยอะนะครับผมภาพภาพนี่คมกว่าชัดกว่าเยอะเลยนะครับ สำหรับตัวกล้อง AHD หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะครับ ต้องใช้กับจอที่รองรับระบบ AHD หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี เท่านั้นนะครับผม ซึ่งก็จะเป็นจอพวกจอรุ่นใหม่ๆนะครับผมจะรองรับทั้งหมดนะครับสำหรับจอรุ่นเก่านะครับ ถึงจะมีฟังก์ชัน AHD หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ให้เลือกใช้นะครับ แต่ว่าจอรุ่นเก่าอาจจะไม่รองรับความละเอียดถึง หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะครับผมสำหรับจอรุ่นเก่าๆนะครับ อันนี้เราก็ต้องรู้ว่าจอจะรองรับความละเอียดสูงขนาดนี้ไหมนะครับผม ซึ่งก็ถ้าเกิดว่ามันไม่รองรับเราก็เอาไปใช้ไม่ได้นะครับ วันนี้ก็มีมาแค่นี้นะครับสำหรับการทดสอบกล้อง AHD หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี กับตัว AHD เจ็ดสองศูนย์ พี นะครับผม ใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ รบกวนเขียนคำว่าขอบคุณไว้ใต้คลิปให้หน่อยนะครับสำหรับใครที่อยากจะให้ itdiy แนะนำเกี่ยวกับสินค้าตัวไหนนะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ถ้าผมหามาได้เดี๋ยวจะเอามาทำคลิปให้ดูนะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้หน่อยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ